สูสองคนนี่มันตึงได้น้ำหัวกั๋นแต๊ๆ สองป้อลูกนี่นะ จ้า โส ข้าจะออกไปธุระตังนอก
ไปเลย จะอยู่บ้าน ไปเถอะ
อยู่บ้าน อยู่บ้านก็จะไปอยู่บ่ได้ เล่นกับโทรศัพท์ เอาผ้าไปซัก แบ่งหน้าตี้กั๋น
ไป ลูกศรซักผ้า
บ่ได้ ลูกศรจะต้องอ่านหนังสือ ทำก๋านบ้านอะหยังตี้ครูสั่งมา มีกี่อย่างวันเนี้ยนะฮะ ทำสามวิชากะ ทำหื้อแล้วภายในวันนี้ พรุ่งนี้ไปโฮงเฮียน แล้วก็อ่านหนังสือ
สู ก็ยังบ่หื้อลูกศรทำก๋านบ้านแล้วก็ซักผ้าก็ได้ มันถึงได้ลูก
บ่ได้ บ่ได้ ลูกจะต้องอ่านหนังสือ ก้าก๋านบ้านมันใจ๊เวลาบ่อย่า สูนะอยู่บ่ได้ ไป เอาผ้าไปซักเด้อ ปิ๊กมาทุกคนต้องเรียบร้อยนะ มานั่งคนใดก็ได้อะฮะ ตึงป้อตึงลูกนะ แจ้งเจ้ามากั๋นบ่ได้ว่าอะหยังนี่มันตึงนักแกนะสูเขาเนี่ย ไป ไปเอาผ้ามาซัก ลูกศร บ่ต้องไปซักเน่อ หื้อป้อมันซักหน้าตี้ของมัน แล้วตั๋วเองทำหน้าตี้ของตั๋วเก่าหื้อดีตี้สุด ทำก๋านบ้าน อ่านหนังสือ ทบทวนข้อสอบ เข้าใจ๋อ่ะ ตี้อู้น่ะ
เข้าใจ รับทราบค่ะ
เออ รับทราบ รับทราบ แล้วของหื้อทำตวย รับทราบบ่ได้อะ ไป มาผ่อหน้านี่อู้หยังผ่อหน้าสูเนี่ย
ก็บ่หื้อผ่อหน้าผ่อไหน ผ่อก้นเอ
หน้ากะ หน้ากะ
ไปแล้วลูกศร แมวไม่อยู่หนูร่าเริง วางโทรศัพท์ ทำก๋านบ้าน เดี๋ยวป้อจะไปอู้ธุระก๋านงานก่อน
เจ้า
<laughs> ฮัลโหล กุ้ง <laughs> โอ้ วันนี้คิดถึง กู้เตื้อโทรหาบ่ได้ เมียอยู่ตวย วันนี้เมียบ่อยู่เลยโทรหา <laughs> เอ๋ คิดถึงมาก โอเค โอเค อี้ก่อนเด้อ ลูกศร เอา เล่นเกมเนี่ยหยัง ก๋านบ้านต้องทำ หนังสือต้องอ่าน แม่สั่งไว้แล้ว แม่สั่งไว้ว่าต้องทำก๋านบ้านอ่านหนังสือ
บ่เป๋นหยัง ก๋านบ้านเนี่ยมันง่ายๆ เดี๋ยวไปลอกเปื้อนตี้โฮงเฮียนก็ได้ กำเดียวก็แล้วเนาะ
โอ้โห ทันสมัยเฮ้ย ไปลอกก๋านบ้านตี้เปื้อน บ่ต้องทำ แต่หนังสือต้องอ่านนะ
ก็เดี๋ยวหื้อเปิ้นไปติวตี้โฮงเฮียน มันก็ง่ายๆ เหมือนกั๋นเท่านั้น มันบ่ได้ยากนะ
ลูกศร อี้ก็แล้วกั๋น ไหนๆ เฮาก็ชะตาชีวิตเดียวกั๋น <coughs> เพราะว่า ในเมื่อลูกศรบ่ทำก๋านบ้าน จะเล่นเกม ต้องแลกเปลี่ยน ถ้าบ้านป้อฟ้องแม่ ลูกศรต้องไปซักผ้า
ได้
ได้เนาะ
ได้
เออ
ก็ได้
เออ ได้ เดี๋ยวป้อเอาตะกร้ามาวางนี่เนอะ
ได้
โอเค โอเค มันต้องจะอี้กับคนเฮาอะเนาะ ลูกศร นี่เนอะ
อย่างมันนักเนี่ย
เออ นะ ก็เดี๋ยวไปซักเนอะ ป้อจะไปบ้านปี้กุ้งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวป้อมา <laughs> ห้ามบอกใผเนอะ ห้ามบอกแม่เนอะ โอ้ ลูกศร โอ้ ลูกศร บ่าย้ายโมงเลยอะ ยังนั่งตี้เก่าอยู่ ป้อไปบ้านปี้กุ้งจะเป๋น 4 ชั่วโมง ปิ๊กมา ผ้าก็บ่ได้ซัก
ก็มันยังบ่แล้วด่านเตื้อเนี่ย มันบ่เสร็จเตื้อเนี่ย มันอัพอันนี้อยู่ วาง อัพเลเวลอยู่
อันป้อฟ้องแม่เลย เอาวาง วาง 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 วาง
เอ้า
วาง นี่
เดี๋ยวมันตาย
โอ้ จ้างมัน เอาผ้าไปซักก่อน
โอ้ย
โอ้โห น่า พัดขับคืนข้าวสร้างไปได้
โอ้ ไป
ไปเลย
ก็ได้
ไปเลย
โอ้ย ไป หนักก่อนหนักเนี่ย โอ้ย
เออ ต้องอีกอะ
อุ้ยป้อ แม่มาแล้ว
<laughs> แม่มา
แม่มาแล้ว
โอ้ย ก็ยังมาไวขนาดอะ
ไปหลายชั่วโมงอยู่นะ อ๋อ งั้นก็หน้าตี้ใผหน้าตี้มันละกั๋นนะป้อ
หน้าตี้ใผหน้าตี้มัน
นั่น ไปละ
ก็ยานี่ก็ยังมาไวขนาดไว้ มันยังบ่ไปวันค่ำเลยว่าไปพักตอนเดียว
เออ อี้ก่ะลูก ทำก๋านบ้าน แล้วป้อไปไหน
ฮะ ป้อกำลังเอาผ้าไปซัก
ฮะ ก่ำลังเอาผ้าไปซักอยู่ แล้วมันจะตันแห้งก่อนะ บ่าเดี่ยวเนี่ย โอ้ ก็บอกหื้อซักตั้งแต่เจ๊าแล้วยังบ่บอกมันน่ะว่าเขาจะเอาผ้าไปซัก
บอกแล้ว บอกแต่เมินแล้ว
มันเมาเนี่ยอย่างปะล้ำปะเหลื่อม มันก่ำลังเอาผ้าไปซัก เดี๋ยวก่อนเน่อ มีไหนเหีย ขวัญ ขวัญ เออ สูนี่นะ บ่ได้ซักผ้าซักผืนเตื้อ
อ๋อ อ๋อ
ก่ำลังมา เออ น้ำยังบ่ได้แจ้ ผ้าก็บ่ได้ซัก สูนี่มันอย่างใดเนี่ยฮะ โอ้ย เฮ้ เฮ้ เฮ้
ก่ำลังจะซักสู
แล้วไปเมาเนี่ยอย่างปะล้ำปะเหลือ บ่าเดี่ยวนี้มันกี่โมงกี่ยาม ผ้าจะตันแห้งก่อเนี่ย
ข้าจะไปเกี่ยวหญ้าหื้องัวอยู่
อ้อ อ้างหั้นอ้างนี่ สูนี่มันฮ้ายเหลือลูกก่อนะ พอลูกสอนนะนั่งทำก๋านบ้านนะ เป๋นอย่างเป๋นอย่างอะ สูนี่เป๋นตั๋วอย่างตี้บ่ดีนะ เนี่ยอะหยังนะ จะสอนลูกได้ก่อเนี่ยอย่างอี้อะ ฮะ โอ้ย
ก่ำลังจะซัก
วันปอเกิ่งฟ้าก่ำลังจะเอาผ้ามาซัก
โอ้ย ก่ำลังจะซัก ซักอยู่ ซักแน่
มันบ่ตันแห้งนะกะ
โอ้ กะเดี๋ยวมัน โอ้ จ้าหน่อยสู ก๋านข้านัก
สูนี่มันฟังนะ ปะทีลูกนะ ฟังกำ ฟังกำน่ะ
เออ ลูกมันเก่ง ลูกศรนะ ฟังกำ ฟังกำเนาะ ลูกศรเนาะ
เออ วันหลังนะ หัดฟังอย่างลูกพ่อง
เออ
จะได้สอนลูกได้อยากจะอี้ไปสอนลูกได้จะได้น่ะ
เออ
เอ้ย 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 ตั๋วอย่างตี้บ่ดี สูเนี่ย
ฮู้ละ ตุ๊จะซัก ไปเลย
เข้าใจ๋บ่เว้ย
เออ โอ้
ซื่อๆ นะคะ คุณพ่อ